พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาที่เคารพรักทุกท่านครับ 2-3 วันที่ผ่านมา ทุกท่านก็จะได้ทราบข่าวแล้วว่า มีการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโควิด -19 ที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถือว่าเป็น พื้นที่ธุรกิจประมง นะครับ สินค้านะครับที่เกี่ยวกับ ประมงเนี่ย จังหวัดสงขลาก็เป็น หนึ่ง ในธุรกิจนั้นนะครับที่ชาวจังหวัดสงขลาเนี่ยได้นำเอา สัตว์น้ำซึ่งเป็นสินค้าเนี่ยไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดโรคระบาด นะครับ เพื่อ เป็นการป้องกันนะครับเพื่อความไม่ประมาท ในเรื่องของการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด -19 นะครับอย่าลืมนะครับออกจากบ้านทุกครั้ง ในช่วงนี้นะครับต้องอย่าลืมแมสต้องสวม แมสทุกครั้งแล้วก็ พกเจลล้างมือไปด้วยนะครับอีกทั้ง ทุกปีนะครับช่วง ปีใหม่ ทางเทศบาลนครสงขลานะครับก็มีกิจกรรมอยู่หลายกิจกรรม ด้วยกันนะครับซึ่งถือว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็เป็น ที่รวมของมวลชนที่มาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับอย่างเช่นนะครับวันทำบุญตักบาตร วันขึ้นปีใหม่คือวันที่1 มกราคม พ.ศ. 2564 นะครับนั่นก็คือกิจกรรมหนึ่งแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนั่นคือ เรื่องของการจัดงานวันเด็ก นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับ ทางเทศบาลนครสงขลา ก็ของดการจัดกิจกรรม ทั้งสอง กิจกรรมนะครับเพื่อต้องการที่จะระงับและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส โควิด -19 นะครับจึงนำเรียนและแจ้งให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาได้ทราบโดยทั่วกันขอขอบคุณครับ